ฉันดูรายการเนาะที่เหมือนกับอดีตพระผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรน่ะสึกไปแล้วอดีตพระครูนั่นน่ะสึกไปไปพบบิ๊กเต่าก็ร้องไห้ร้องห่มโอ้ไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตยังไงดิฉันก็คิดโอ้ยตายละแล้วตอนเป็นพระสอนคนอื่นยังไง เป็นพระสอนญาติโยมให้รู้จักทำมาหากินขยันขันแข็งแล้วตัวเองไปสึกมามาร้องไห้ก็แสดงว่าอะไรอะสิ่งที่ตัวเองสอนคนอื่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองเล็งเห็นว่าสามารถทำได้อย่างนี้เหรอ มันไม่ได้ดิพระเราเคยเป็นเป็นพระสอนคนอื่นยังไง เราสึกออกมาเราก็เอาธรรมะที่เราสอนคนอื่นมาใช้สิ มาใช้สิ ใช่ไหม ก่อนบวชเป็นยังไงอ่ะก่อนบวชเราก็เป็นลูกหลานชาวนาชาวบ้านนี่สึกออกมาแล้วก็กลับมาเป็นลูกหลานชาวนาชาวบ้านสิ เออครอบครัวทำอะไรทำไร่ทำนาเราก็ต้องทำได้พ่อแม่เราทำอะไรเราต้องทำอันนั้นได้ เราโตมายังไงอ่ะด้วยความที่พ่อแม่เราเลี้ยงเรามายังไงอ่ะเราก็ต้องทำได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเคยไปติดลาภสักการะเป็นพระแล้วมีคนยกอันนู้นอันนี้มาประเคนมาให้แล้วพอสึกมาปุ๊บโอ้โหร้องไห้ร้องห่มจะไปทำอะไรกินมาเรียนรู้ความยากลำบากค่ะเอาธรรมะที่ตัวเองเรียนน่ะมาสอนตัวเอง เวลาสอนฆราวาสสอนเรื่องความเพียรสอนเรื่องความขยันความเพียรความอดทนน่ะ สอนเป็นอย่างเป็นอย่าง